สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่อง ก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ในวันนี้นะคะ วันที่ 11 เดือน 11 นะคะ เลขสวยแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ เรามาดูซิว่าเรื่องเด่น เรื่องดังของคุณในเวลานี้คืออะไรกันบ้าง ขอพลังงานให้กับทุกๆคนค่ะ เรามาดูพลังงานของทุกๆคนกันนะคะ เรามาดูซิว่าเรื่องเด่น เรื่องปังที่สุดนะคะ ของคุณในเวลานี้คือเรื่องอะไรคะ เรื่องเด่น เรื่องดัง เรื่องปังที่สุดของคุณในเวลานี้เลยค่ะ คืออะไร คุณกำลังจะได้รับข่าวดีอะไรคะ 7 ดาบ เรื่องเด่นนะคะ เรื่องปังๆในเวลานี้ของคุณ ข่าวดีสุดปังในเวลานี้ของคุณคืออะไร เรามาดูกันค่ะ 5 เหรียญ ราชินีเหรียญค่ะ ข่าวสุดปังของคุณนั้นคืออะไรในเวลานี้นะคะ ข่าวสุดปังของคุณนั้นคืออะไร ว้าว ข่าวสุดปังของคุณนะคะ ในเวลานี้ข่าวดีที่สุด 2 ดาบ ข่าวดีที่สุดของคุณในเวลานี้ ที่จะเกิดขึ้น 10 เหรียญ โอ้โห เรียกว่าไม่ปังไม่ได้แล้วนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ ที่เขาเรียกว่าการเงินการงานที่ประสบความสำเร็จ เขาเรียกว่าความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความมั่นคงของชีวิตด้วยนะคะ บอกเลยว่าบางท่านก็รอคอยที่จะเขาเรียกว่ามีความร่ำรวย มีความมั่งคั่งในชีวิตของตัวคุณเองนะคะ เพื่อที่จะได้เลี้ยงครอบครัว เพื่อที่จะได้ปลดหนี้ปลดสิน มีบ้านมีรถนะคะ สร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับชีวิตนั่นเองค่ะ บางท่านรอคอยคู่ชีวิตเข้ามานะคะ จุดเด่นเลยคือเรื่องของการเงินที่โดดเด่นมากๆที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอนะคะ แล้วก็เรื่องราวของคู่ชีวิตที่จะเข้ามาเช่นกัน คู่ชีวิตนะคะ เป็นคู่แท้จริงๆนะคะ คู่แท้ที่สมน้ำสมเนื้อมากๆเลยนะคะ เป็นโซลเมทของคุณที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ คนคนนี้เขามาด้วยการรอคอยที่ เหนื่อยล้ามากๆเลยด้วยหัวใจที่เคยเจ็บปวดเสียใจมานะคะคุณและเขามีทั้งบุญบารมีของคนทั้งคู่มีความเท่าเทียมนะคะมีความเท่าเทียมในเรื่องของคุณวุฒิวัยวุฒินะคะแต่ว่าถ้ามีความแตกต่างกันยังไงก็ตามก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของคุณวุฒิและก็วัยวุฒินะคะที่เคียงคู่เคียงข้างกันนะคะเป็นคู่ชีวิต partner แล้วก็หุ้นส่วนกันนั่นเองนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์นะคุณกำลังประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะในเรื่องของการงานนะคะที่รอคอยอย่างเหนื่อยล้าเลยบางท่านสู้กับงานกำลังลุยกับโปรเจกต์ใหม่กำลังเริ่มทำสิ่งใหม่ๆนะคะเพื่อที่จะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ The World นะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดการเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่มันเดิมๆที่มันแย่ๆนะคะไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีกว่านั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นการรอคอยอะไรไม่ว่าจะเป็นสิ่งอะไรที่คุณรู้สึกว่าเหนื่อยล้าและท้อใจตอนนี้เหลือเกินไม่ต้องกลัวไปนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังทำสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจที่เริ่มต้นนั้นจะทำให้คุณเป็นคนที่เป็นชีวิตที่ มีอิสระมีความสุขเสรีนะคะเดินทางนะคะก็ได้เดินทางก็ได้รับข่าวดีนะคะจากแดนไกลทางไกลนะคะยิ่งมีการเดินทางยิ่งออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวคุณเองก็ยิ่งรู้สึกว่ามีพลังมีความสุขมันตื่นเต้นนะคะแต่ถ้าช่วงนี้รู้สึกว่าเหนื่อยล้าเหลือเกินคลิปนี้เป็นคลิปของคุณที่จะทำให้คุณรู้สึกว่านี่แหละคือฉันต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างแล้วนะคะเพื่อที่จะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่าลังเลที่จะทำอะไรเลยอย่าลังเลที่จะตัดสินใจหรือว่าเริ่มต้นทำอะไรเพราะคุณกำลังได้ความอุดมสมบูรณ์คุณกำลังได้รับสิ่งที่คุณรอคอยนะคะไม่ว่าจะเป็นอสังหาเงินมาจากงานที่ทำเงินก้อนเงินของชิ้นใหญ่หรืออะไรก็ตามนี่คือ10เหรียญเรื่องการเงินล้วนๆเลยและเป็นเรื่องการเงินที่ ไม่ได้มาแบบโชคลาภฟลุกๆได้มาจากการวางแผนการสร้างการเก็บออมการมีงานหลักมีงานเสริมขึ้นมาการเรียนรู้เทความรู้ไปในเรื่องของการเงินและก็ชีวิตคู่เหมือนกันนะคะที่จะได้ชีวิตคู่แบบคู่ชีวิตที่ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันนะคะเป็นปึกแผ่นเป็นชีวิตที่อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่านะคะจนกระทั่งบั้นปลายชีวิตเลยทีเดียวเพราะฉะนั้น10เหรียญก็คือเรื่องเงินแล้วก็เรื่องชีวิตเรื่องความมั่นคงมั่งคั่งความร่ำรวยนะคะเราก็ต้องนิยามความมั่งคั่งร่ำรวยว่าเราจะมั่งคั่งร่ำรวยแบบไหนนะคะเกษียณแล้วอยากมีเงินสักกี่ล้านนะคะแบบนี้เพื่อที่เราจะได้อยู่ไปใช้ชีวิตไปเพราะว่ายิ่งอายุมากขึ้นความเหนื่อยล้าก็มายิ่งอายุมากขึ้นแรงเราก็ยิ่งถดถอยนะคะเราก็จะต้องออกกำลังกายสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือการออกกำลังกายนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำให้มากๆเกินกว่า2ลิตรค่ะเพื่อที่จะได้ป้องกันความเสี่ยงในการที่เราเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลหรือว่าเกิดอะไรเจ็บป่วยที่มันหนักๆขึ้นมานะคะเพราะความเหนื่อยล้าร่างกายกล้ามเนื้อของเราสำคัญมากๆเลยนะคะและมันก็จะได้ ลดในเรื่องความทรมานนะคะ ความเจ็บความทรมานนั่นเอง ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะทุกคน และก็สิ่งที่ พิเศษที่สุดก็อีกหนึ่งเช่นกัน นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน การเดินทางไกล การเดินทางต่างประเทศ การพบเจอคู่แท้คู่ที่ใช่ข่าวดี ที่จะทำให้คุณได้เซอร์ไพรส์มากๆ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรตอนนี้ คุณจะเริ่มต้นทำอะไร วางแผนให้ดี วางแผนให้ดีค่ะ และก็อาจจะเขาเรียกว่าใครที่อยู่กับองค์กร ใครที่เป็นผู้นำนะคะ บริวารการจัดการการเป็นผู้ให้นะคะ สิ่งที่กำลังที่จะได้มา นั้นได้มาจาก บริวารที่เรา support นะคะ เราทำบุญเรา support เรามี benefits ที่ดีให้กับเขา เราส่งเสริมองค์กร องค์กรก็ส่งเสริมคุณ ให้ธุรกิจคุณประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะคะ ร่ำรวยได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำนะคะ ด้วยการขับเคลื่อนไปขององค์กรนั้นๆนั่นเองค่ะ บางท่านมีความฝันที่ยิ่งใหญ่มากๆเหลือเกินนะคะ กำลังรู้สึกว่าอยากตัดสินใจหรือว่าลังเลที่จะทำอะไร เริ่มต้นในวันนี้ได้เลย ไม่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า อาจจะอิ่มตัวกับบางอย่างนะคะ อาจจะอิ่มตัวกับบางอย่าง อาจจะเริ่มอยากที่จะเริ่มต้นทำอะไรกลัวเหลือเกิน กลัว ความฝัน นะคะ ความฝันของเราที่มันอยู่ในใจนะคะ มันทำให้รู้สึกว่ามันจะต้องดึงสิ่งนั้นออกมาเมื่อเราอิ่มตัวอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่เรารู้สึกว่าเรายังไม่มีความสุขอย่างเต็มที่ เรายังขาดอะไรบางสิ่งบางอย่าง นั่นคือความฝันของคุณ ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากไขว่คว้า คุณอยากเป็น คุณอยากทำนะคะ ความฝันมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ความฝันมันอาจจะ มีการ คลาดเคลื่อนได้เสมอ เช่น เราอาจจะรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้เราอาจจะฝันแบบนี้ เคยรู้สึกแบบนี้ แต่พอถึงวัยวัยหนึ่งเราอาจจะรู้สึกว่าเป็นความฝันที่เราย้อนกลับไปในสมัยเด็กก็ได้นะคะ และความฝันนั้นเกิดความสุขของคุณอย่างจริงจัง เกิดความสุขอย่างยั่งยืน เกิดการเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตนี้นี่แหละคือสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วก็รอคอยนะคะ นี่คือเรื่องเด่นเรื่องปังที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าท้อ รู้สึกว่าเหนื่อย รู้สึกว่าล้ากับตัวเองนะคะ ลุกขึ้นมา ฮึบขึ้นมาค่ะ เพราะว่า เมื่อเราเหนื่อยเราท้อ เราต้องหาพลังงานดีๆ เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในศักยภาพ เชื่อมั่นในความดี เชื่อมั่นในความเก่งความสามารถ หาสิ่งใหม่ๆ adventure ใหม่ๆทำ เพราะว่า อย่าลืมนะคะ คุณมี ใครบางคนที่รอคอยคุณอยู่ด้วย คุณมี ครอบครัว คุณมีคนที่รักคุณเพื่อนฝูง สังคมนะคะ อยู่เคียงข้างเคียงคู่กับคุณอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าลังเลที่จะตัดสินใจอะไรเลยนะคะ แต่ถ้าวางแผนดีแล้ว การลังเลได้ การหยุดนิ่งในการตัดสินใจได้ แต่ถ้าตัดสินใจได้แล้วลุยเลยค่ะ เพราะคุณจะได้รับความร่ำรวย ความมั่งคั่งในชีวิตในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านอะไรก็ตามนะคะ และคู่ชีวิตก็เช่นกันนะคะ ที่จะเข้ามาเป็นบุญบารมีที่ส่งเสริมให้กับคุณ ใครที่ไม่ใช่คู่ชีวิตใครที่เป็นคนไม่ดี คุณจะได้รับรู้ความจริง คุณจะได้ตัดเขาออกไป ระวังคนไม่ดีด้วย ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะคะ แล้วก็ระวังใครที่เข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะ บางสิ่งบางอย่างกับเรานะคะ ก็ต้องระวังเช่นกันนะคะ อยู่ที่คุณตัดสินใจการหยิบยืมการให้คำช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งนะคะ เรนโบว์สีสันแห่งวันใหม่เริ่มต้นแล้ว นี่คือข่าวดีสุดปังของคุณในเวลานี้ Happiness ค่ะ ความสุขนะคะ ที่คุณรอคอย ว้าว เวลค่ะ ความมั่งคั่งค่ะ ความมั่งคั่งการเงินนะคะ ด้านหลังเป็น marriage ค่ะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่าบางท่านนะได้ออกเดทนะ ได้พบเจอกับคนที่อยู่ไกลจากคุณ บางท่านพบเจอคู่ชีวิตคู่ต่างชาตินะคะ บางท่านพบเจอกับใครที่เขามีความเป็นผู้ใหญ่มากๆเลย เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ บางท่านพบเจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิด ไม่คาดฝัน การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น การเดินทาง การโยกย้าย บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เขาเรียกว่าถึงเวลาวางแผนอนาคต ชีวิตคู่กับใครบางคนได้ออกเดทครั้งแรกเลย บางท่านได้เขาเรียกว่าเปลี่ยนสถานะความสัมพันธ์เลยทีเดียว เป็นคู่ชีวิตนะคะ เปลี่ยนสถานะความสัมพันธ์ได้เยี่ยมเยียนนะคะ กันและกันนะคะ แบบนี้นะคะ ไพ่สวยงามมากๆ ขอ Oracle Card ใบนี้ค่ะ สิ่งที่อยากจะบอกกับทุกๆคน Calling in your soulmate คุณจะได้เจอ soulmate ของคุณเนื้อคู่ของคุณที่คุณอธิษฐาน ที่คุณขอไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุณอธิษฐาน ที่คุณดึงดูดไว้แห่งดวงดาวและพลังงานจักรวาลนั่นเองค่ะ เขาเรียกร้องคุณอยู่ และคุณก็เรียกร้องเขาเช่นกันนะคะ Chemistry คุณกับเขาจะมีเคมีที่เข้ากันค่ะ อย่างที่บอกว่า Queen of Pentacles King of Pentacles ไม่ว่าคุณกับเขาจะแตกต่างกันอย่างไร แต่คุณกับเขาจะมีเคมีที่เข้ากันศีลเสมอกัน มันเป็นแรงดึงดูด attraction ระหว่างคุณและเขา มีรสนิยมเป้าหมายชีวิตที่เป็นไปทางเดียวกัน ไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกัน ความคิดอะไรที่แนวทางเดียวกัน แต่มันอาจจะมีความแตกต่างอะไรที่ขัดแย้งกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้ว to love รักแท้ก็คือรักแท้นะคะ This is the romance of a lifetime นะคะ คุณจะได้เจอความรักที่แสนวิเศษนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ที่คุณไม่เคยได้พบเจอ เพราะเขาคนนี้เป็นคนที่แตกต่างจากคุณที่คุณเจอมาอย่างแน่นอน To love ค่ะ ช่วงเวลาความรักโรแมนติกมาถึงคุณแล้ว แล้วก็เริ่มต้นขึ้นแล้วด้วย เพราะบางท่านคุณเจอแล้วค่ะ เป็นความรักที่เกี่ยวพันในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ ที่คุณได้พบเจอกับเขาแล้วนั่นเอง Soul Connection นะคะ ที่คุณและเขาเรียกว่าผ่านเรื่องราวนะคะ การเรียนรู้ความสัมพันธ์กัน True Love ไม่มีเรื่องราวให้เจ็บปวดเสียใจ True Love ไม่มี Toxic บุคคลที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ความสุขอันยิ่งใหญ่ในเรื่องราวของความรักเกิดขึ้นกับคุณแล้วค่ะ แล้วก็ความสุขอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณเองที่คุณกำลังสร้าง ใครยิ่งโสดนะ ยิ่งร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ แล้วยิ่งที่กำลังมั่งคั่งเรื่องสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ แล้วก็ใครที่รู้สึกว่าอิ่มตัวแล้วพร้อมแล้วที่จะเจอเนื้อคู่คนที่ใช่ คุณก็จะได้ออกเดทกับใคร แล้วก็ได้เรียนรู้เฟ้นหาเลือกคนที่ใช่ เราเป็นผู้เลือกเราเป็นผู้ตัดสินใจ อย่าให้ใครมาเลือกหรือเราเป็นเราหรือว่าให้เราเป็นช้อยของใครนะคะ ต่างคนก็จะต้องต่างเท่าเทียมกัน ต่างคนก็จะต้องต่าง มีความคิดเห็น มีแนวทาง มีการพูดคุย มีการปรึกษาหารือซึ่งกันและกัน นี่คือ True Love รักแท้คู่ชีวิตที่จะเคียงข้างเคียงคู่กันค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกระวังเรื่องของสุขภาพ ระวังเรื่องของคนไม่ดีนะคะ ค่อยๆใจเย็นในการเรียนรู้ความสัมพันธ์ เพราะคุณกำลังเจอความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ที่ระยะยาว long term relationship หรือความรักระยะไกล และก็เป็นคู่ชีวิต partnership หุ้นส่วนที่เป็นน้องเพื่อน เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่รู้สึกว่า อะไรที่มันรวดเร็ว เร็วไป ต้องการอยากได้ แล้วก็ดึงเราไปสู่อะไรที่มันเป็นลบๆ นั่นคือสัญญาณที่ไม่ดี นี่คือเรื่องดีที่สุด แล้วก็ข่าวดีสุดปังของทุกๆคนในวันนี้ค่ะ ขอคำตอบของไพ่ สวยงามมากๆเลย perfect timing รอเลยนะคะ จังหวะชีวิตของคนเราไม่เท่ากัน take action ไปต่อเลยค่ะ ถ้าตอนนี้คุณต้องการเรื่องของการงานก็โดดเด่น การเงินก็โดดเด่น ความรักก็โดดเด่น แล้วก็ perfect timing เชื่อว่าทุกคนมีช่วงจังหวะเวลาชีวิตของแต่ละคนไม่เท่ากัน บางท่านเจอเร็ว บางท่านเจอช้า บางท่านประสบความสำเร็จเร็ว บางท่านประสบความสำเร็จช้า อยู่ที่ timing อยู่ที่การคิดการวางแผนของเราในทุกๆเรื่องนะคะ แล้วก็รัดกุมในทุกๆเรื่อง รอบคอบ แล้วก็ ไม่ยอมแพ้ Don't give up ค่ะ อายุเป็นเพียงตัวเลข ความฝันไม่แก่เกินกว่าที่เราจะลงมือทำอย่างแน่นอนนะคะ เชื่อผู้อ่านไพ่นะคะ ว่าผู้อ่านไพ่ก็ทำอยู่แล้วก็เป็นอยู่นั่นเองนะคะ Perfect timing take action นะคะ ใครบางคนจะเข้ามาทำให้คุณหัวใจ กระปี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวยนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ ในวันนี้ ใครบางคนจะเป็นคู่ชีวิตที่รักคุณที่สุด เป็น True Love ที่กำลังเข้ามาค่ะ สวยงามมากๆเลย Perfect มากๆจริงๆนะคะ Perfect ทุกอย่างเลยจริงๆกับคลิปวิดีโอนี้ นี่คือพลังงานของทุกๆคนค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ทุกคนเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน มีสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายที่แข็งแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ